ชแวบแพ้บ สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆนะครับชาว เอฟ ซี ที่น่ารักนะวันนี้บอกเลยว่ารถหลักหมื่น
ถูกต้องครับพี่
ถล่มทะลักเข้าเต็นท์นะหลายคันมากๆก่อนรับชมคลิปเราอยู่กับน้อง
ครับ
X นะครับแล้วก็น้องโดโด้ด้วย ไว้ผ้าครับน้องๆทุกคน ก่อนรับชมคลิปนะครับผมสถานที่ตั้งไหนจ้าน้อง X
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่ตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองไปตรงเราได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี จ้าน้อง X
มีเป็น Honda City ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Auto ไอพี่
อันนี้สวยนะ
ครับพี่
เห็นบอกว่าภายในตัวนอกด้วยนะครับ
ถูกต้อง
มาพร้อมกับล้อ สิบห้า นิ้ว ที อี สามเจ็ด นะ แล้วก็มีสปอตไลท์หน้าด้วยนะครับ
แต่งมาเบาๆครับผม
รถสวยนะ ทรงดีอะเพื่อนๆบอกเลยว่าไม่ถึง กลางๆดีกว่านะครับกลางๆดีกว่าเพื่อนๆสีที่บอกเลยว่า จิ้งจกเกาะไม่ได้ฮะ
ทำไมครับพี่
ลื่นหัวแตกครับเงาวิงวิงบอกเลยนะครับท่ออีกหนึ่งใบเพื่อนๆเอ๋ยสแตนเลสแท้นะแล้วก็มี นี่ค้ำหลังด้วยนี่ฮะ สวยนะไปขับเล่นๆกันเพื่อนๆห้าหมื่นกว่าบาทบอกเลย ที สามเจ็ด คิ้วสแตนเลสเนี่ยก็ยังอยู่สวยครบนะ สีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือให้เต็มร้อยนะเพื่อนๆไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ
สวยจริงครับพี่
ไม่มีรอยแตกรอยลายงานหรือว่าแลกเกอร์ด้านไม่มีครับคันนี้บอกเลยว่า สวยจริงๆเงาวิ้งทุกอนูกันเลยทีเดียวเชียว
เงียบกริบ
ขอดูภายในหน่อยดีกว่าเพื่อนๆ ภายในบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้ง
สวย
แอร์แห้งขอบคุณครับแผงประตูที่สวยทุกบานนะ สวิตช์กระจกเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้แผงจะไม่ค่อยดีละมันจะชอบแตกกันนะครับ เบาะเป็นตัวนอกนะนะครับนี่สวยๆเลยนะฮะพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นหนังกลับนะกลับจริงๆกลับไปไหนแล้วก็ไม่รู้พวงมาลัยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะมีสวยๆให้วงหนึ่งครับรีบเอามารีวิวให้ดูก่อนก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แต่มันก็หนังแท้นะตัวนี้นะไม่รู้แท้ไหนเหมือนกันเนี่ย นะครับผมนี่แต่ว่าเบาะสวยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ช่องแอร์ก็ไม่มีแตกหักมี tweezer เล็กๆให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับแผงประตูเนี่ยคือทุกบานเลยนะสวยๆกันเลยทีเดียวเชียวเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครพูดแว่วๆเอาลืมปะโทขอฟังเสียงหน่อย
อะไรครับ แอะฮะ
โอ้โห นี่ขนาดสตาร์ทต้องคาแอร์นะเพื่อนๆนะรอบยังไม่มีฉุดเลยนะเห็นไหม สภาพนี่คือบอกเลยว่าสวยนะ เนี่ยฮะเบาะเบิกนี่สวยนะ ไม่ถอดด้วยให้หมดเลยเบาะตัวนอก เกียร์ออโต้คอนโซลกลางสวยช่องแอร์ไม่มีแตกเพื่อนๆห้าหมื่นกว่าบาท
ครับผม
แม่เจ้าโวยโหย
เอาไปเลย
ขอแถวสองหน่อยดูคิ้วเนี่ย เดิมๆหมดเลยเพื่อนๆโหราคานี้ นะครับถูกกว่า Honda Wave อะฮะรู้แค่นี้ครับ Honda Wave ก็หกหมื่นกว่าแล้วเพื่อนๆแผงประตูนี่ทุกบานเลยนะสี่บานนะกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะหลังคู่หน้าก็ยังสวยนะ ผ้าหลังคาก็ยังเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะเบาะกำมะหยี่ก็ยังหยีดีอยู่เลย
หยีก็ไม่หยีครับ
กำมะหยี่ก็หยีครับไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยนี่ฮะลำโพงลำโพงนะครับแล้วก็เอ็กบาร์หลัง เฮ้ยโอเคนะเนี่ย เครื่องดีด้วยเงียบกริบ ขอดูห้องท้ายหน่อยได้ไหมนี่ฮะทะเบียนก็สวยยกพลขึ้นบกเจ็ดห้าสองหนึ่ง ยกไปไหนอะ ห้องท้ายก็สวยนะ ยางลงยางอะไหล่ก็โอเคนะเพื่อนๆนะ นะครับสวยงามจริงตัวนี้อาจจะมีไม้อัดปิดอยู่นะของเดิมก็เป็นแดงนะเราไม่ได้กลับสีนะเพื่อนๆนะนะครับอาจจะเป็นแดงสดขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่าท้ายเดิมนะ
สดจีครับผม
อะไรนะ
สดจีครับผม
สดจีคืออะไร
เหมือนสดจ๋าครับพี่
เหรอแล้วแดงอะฮะ
แดงสดใสแดงสดใส
แดงแดงแดงอ๋อย
ครับ
เหลืองปี
ครับผม
เขียวแอ้
โอ้โหไปกันใหญ่เลยพี่
อืมพอพอฮะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วฮะไปห้องเครื่องกันที่รัก ห้องเครื่องก็สวยงามนะ นะครับฝากระโปรงก็ยังสวยอยู่สีสวยทั้งคันจริงๆเพื่อนๆ นะครับ ห้องเครื่องโอเคนะเป็น วี เทค ด้วยไม่ชอบฝาสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำได้นะเดี๋ยวสีที่อย่างที่ต้องการนะฮะแผ่นเพจก็ยังเดิมเลยนะครับตรงนี้อาจจะไม่ใช่ดำนะเป็นการสนิมนะเพื่อนๆ
ครับผม
มาจากลูกค้าเลยนะไม่ใช่เรานะถ้าเราคงไม่ไม่ไม่พ่นแบบนี้นะ แต่ว่าเดิมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเพื่อนๆเห็นไหมแดงเดิมยูเลกา นี่ยันสติกเกอร์เลย เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นพร้อมใช้งานห้าหมื่นกากาเพื่อนๆเอ้ย ไปขอหนึ่งรอบ โอ้โหฝาโปร่งพี่หลุดแล้วมั้งน้องโด ขอบคุณมาก มาหนึ่งรอบโชว์ตัวหน่อย มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Honda City ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Auto โอเค
ไปแล้วครับผม
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับผม
น้ำตาจะไหล พักไม่เคยทันเลย
ถูกต้องครับพี่
เดี๋ยวขอยนโฉมฝั่งนู้นหน่อย มาแล้วครับ น้องโดโด้ผู้ไม่กลัวเนิน
ตึงจัดครับผม
ตึงจัดครับผม นี่ฮะ Honda City ของเรานะฮะ
ซิตี้ครับพี่
เห็นเขาหน้าตาตีๆก็เลยเรียก Honda City
ครับผม
คันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะ
จัดไปเลยครับพี่ห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม
ตุ้ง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  ถูกมากนะ
ว้าว
เอางี้ดีกว่า รถเดิมๆเนี่ยพี่ก็เห็นขายห้าหกหมื่น
มาแล้ว ครับผม
ล้อแม็กเนี่ยต้องมีเจ็ดแปดพัน
ต้องครับพี่
ท่ออีกใบต้องสองพันห้า
เอกบาร์
แล้วก็ภายในเนี่ยถ้าซื้อทั้งชุดเลยต้องมีสี่ห้าพันนะ
ครับผม ก็
แล้วก็ X bar อีกอะไรอีก เพื่อนๆไปคูณเอาแล้วกันคุ้มหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุ้มแน่นอนนะครับตอบให้ได้เลยนะจ๊ะโอเคมีได้ฝ่าย เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมหน้าเพจ Facebook ก็ YouTube พี่ชื่อ พี พี ต้องคาทู Channel ทั้งหน้าแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
เดี๋ยวจะมี Accord ด้วย
ครับผม
ไฟท้ายก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็มี Starlet ด้วยเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับจะห้าหมื่น
รอกันอยู่
sub แล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยมีของแจกแน่นอน
ครับผม ครับพี่พี
วันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อน
แอะแห่ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ